รัฐบาลบอกอีกอย่างหนึ่งที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจคือลดดอกเบี้ย แล้วก็มีปัญหากับธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งดร.ประสารครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้ว่าอยู่ ก็เห็นการที่กดดันจากรัฐบาลแบงก์ชาติก็ไม่ยอมลดสักที ดอกเบี้ย แบงก์ชาติก็มีเหตุผลอธิบายว่าทำไมจึงยังไม่ควรไม่เหมาะ มันก็ทำให้คนคิดถึงดร.ประสารสมัยที่ต้องสู้กับรัฐบาล <laughs> ในหลายๆเรื่อง ตกลงมันคล้ายๆกับเดจาวูไหมคล้ายกับฝันย้อนเวลาไหมว่าดร.ประสานนั่งดูข่าวนี่บอกเฮ้ยแล้วมันเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ก็คล้ายๆเดจาวูนะแต่ว่าถ้าคุณสุทธิชัยจำได้ตอนผมกำลัง จะพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าการแบงก์ชาติตอนนั้นเนี่ยเคยคุณสุทธิชัยกรุณาไปสัมภาษณ์เนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเคยสัมภาษณ์ได้คุยใช่
ซึ่งผมก็พูดว่ามองย้อนกลับแล้วสิ่งที่เสียดายก็คือว่า
อืม
มันมีหลายเรื่องดีๆสำหรับประเทศที่ธนาคารกลางกับรัฐบาลควรจะได้ร่วมมือกันมากกว่าท
อืมี่
ผ่านมามันมีเรื่องอื่นๆที่มีความหมายที่จะช่วยกันคิดอ่านเพราะว่าเรากำลังเผชิญกับความท้าทายเยอะ
ใช่ ใช่ ใช่
เสร็จแล้วเราไปหมดเวลากับ เรื่องพวกนี้อยู่
ใช่
นะฮะ แน่นอนเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนก็มันก็จะมักจะมีอาจจะมีมุมมองที่ต่างกันระหว่างคนที่
อืม
อาจจะดูเราเรียกว่าดูวัตถุประสงค์หนึ่ง
อืม
กับคนที่ดูอีกวัตถุประสงค์หนึ่งหรืออาจจะดูหลายๆวัตถุประสงค์ประกอบกัน
อืม อืม
ก็อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันได้แต่ว่าที่สำคัญก็คือที่เราพยายามทำอยู่ตลอดก็คือสร้างโปรโตคอล
อืม อืม
ให้ดีโปร่งใส ว่าแต่ละฝ่ายมีเหตุผลอย่างไรแล้วก็มาอธิบายกับประชาชน
อืม อืม
ผมก็เข้าใจอยู่เวลานี้ ถ้ามองจากรัฐบาลก็ เหตุผลก็คือว่าถ้าดอกเบี้ยต่ำ
อืม
คนที่จะต้องชำระดอกเบี้ย ที่มีหนี้สินเนี่ยก็จะภาระ
ครับ ถูกต้อง
ก็น้อยลงเพราะตอนนี้หนี้ครัวเรือนเอ่ย SME เอ่ยก็
อืม อืม
หรืออาจจะบอกว่า ดอกเบี้ยลงก็อาจจะมีส่วนช่วย ผลักดันให้มีกิจกรรมธุรกรรมทางเศรษฐกิจ
ใช่
กระตุ้น ส่วนแบงก์ชาติเนี่ยเขามีพันธกิจอันหนึ่งซึ่ง หน่วยงานน้อยแห่งที่จะมีความรับผิดชอบอันนี้ซึ่งเขาก็พยายามดูแลความรับผิดชอบนี้ให้ดีก็คือเรื่องเสถียรภาพ
อืม
ในระบบการเงิน
ครับ
เวลานี้เนี่ยมันมีแรงทางด้านเศรษฐกิจทั้งต่างประเทศกับในประเทศซึ่งมันทำงานกันแบบ ค่อนข้างสลับซับซ้อนแล้วก็
อืม
ค่อนข้างจะ เราเรียกว่าต้องเข้าใจความเป็นไปเหมือนกันแล้วก็อาจจะมีความไม่แน่นอน อยู่พอสมควร
อืม ครับ
เช่นเมื่อที่เราพูดถึงเรื่อง Digital Wallet เนี่ย
ใช่
ถ้าสมมติรัฐบาลเดินหน้าอย่างนี้เนี่ย
อืม
เกิด 68 เนี่ยขยายไอ้เพดานเงินกู้
อืม อืม
ต้องเข้ามากู้เพิ่มอีกแสนกว่าล้าน
ครับ
ในตลาดการเงินมันก็หมายความว่ามีโอกาสที่ตลาดการเงินเนี่ยดอกเบี้ยจะต้อง
ครับ
ถูกแรงกดดันให้ขึ้น
ถูกดันขึ้นไป อืม
พอขึ้นแบบนี้เนี่ยในเรื่องการดำเนินนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยแบงก์ชาติสิ่งที่เขาไม่อยากทำเลยก็คือว่า เดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่ม
อ๋อ
อย่างนี้เนี่ยคนเขาจะสับสนทันทีภาคธุรกิจเขาก็วางแผนไม่ถูกตลาดการเงินก็จะ
อืม อืม อืม
ทำงานไม่ได้ดีเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ความจริงไอ้ตัวแปรนี้สร้างโดยมาตรการรัฐเหมือนกันว่า
อ่า
ดิจิทัลวอลเล็ตคุณจะเอายังไง
อืม
คุณจะต้องมากู้เงินในตลาดการเงินอีกตั้งแสนกว่าล้านบาทเฉพาะงบกลาง
อืม อืม
แล้วก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยที่ไปขอเบียดเงินเขาจำนวนหนึ่งที่ตั้งใจอ่ะ
ครับครับ
สถาบันการเงิน สถาบันการเงินเฉพาะกิจนั้นเนี่ยเขาต้องมาตลาดการเงินเพื่อขอสภาพคล่องไหม
ใช่
ถ้าเกิดเขาต้องมาที่ตลาดการเงินเพื่อขอสภาพคล่องเนี่ยมันเป็นแรงกดดันนะว่าดอกเบี้ยมันอาจ
อืม ขึ้นอีกอืม
จะไปในทางขึ้นทีนี้ เนี่ยการเงินไปเดี๋ยวลด
อืม
เดี๋ยวเพิ่มเนี่ยก็เขาก็ต้องระวัง
อืม ตลาด จะงงปั่นป่วน
ก็งง อีกอันหนึ่งซึ่งความจริงเขาก็ไม่ค่อยพูดออกมาชัดนะคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับระหว่างประเทศ
อ่า
อัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
คือไอ้กรอบนโยบายการเงิน ปัจจุบันเนี่ยที่เราเรียก
อืม
inflation targeting หรือ flexible inflation targeting เนี่ย ความจริงหลักเพียวๆของมันเนี่ยก็จะบอกว่าอัตราเราเอาดอกเบี้ยเป็นเครื่องมือ
ครับ
เอาเรื่องดอกเบี้ยเป็นเครื่องมือส่วนอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยให้เป็นผลเป็น residual มากกว่า
อืม อืม ถูกต้องอืม
คือหมายความว่าถ้ามันจะอ่อนจะแข็งก็ให้มันเป็นไปตามกลไกตลาดนะ
อืม
ผมคิดว่าคนที่เขาดูเรื่องนี้เนี่ยมันมีตัวแปรอัตราแลกเปลี่ยนอะไรอยู่หรือ
อืมอืม
ความสัมพันธ์กับต่างประเทศอย่าลืมว่าตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายเรากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราต่ำกว่าเขาอยู่ตั้ง 3% มั้งผมว่า
อืม ห่างกันเยอะนะห่างกัน 3%
3% อ่ะผมเขา 5 5 5 5 กว่า
2.5กับ 5 5กว่า
แล้วก็ในยามนี้เนี่ยไอ้ถ้อยคำที่ออกมาจากทางธนาคารกลางสหรัฐนี่ก็ไปในทางเพราะ ฉันอาจจะค้างสูงๆไว้อีกนานกว่าที่คิด
ใช่เอย เออเออฮะ
ไอ้ที่เดิมที่บอกว่าไอ้กลางปีนี้ฉันจะลดอันนี้ฉันไม่แล้ว
อืม อืม
อย่างมากก็ปลายปีหรือไตรมาส
อืม
แถวกันยาถึงจะลด
อืม อืม
เอ๊ะถ้อยคำแบบนี้ออกมาเนี่ยมันก็ทำให้พวกประเทศอื่นๆเนี่ยโดยเฉพาะประเทศที่เล็กหน่อยเนี่ยก็ต้องระวัง
อืม อ่าฮะ
อินโดนีเซียเนี่ยเพิ่งขึ้นดอกเบี้ย
ใช่ครับใช่
เพราะว่ารูเปียเนี่ย
ดูเปีย
สกุลเงินอินโดนีเซียเนี่ยมัน
อ่อน ตกอ่อน
ออกมาของเราเนี่ยมันก็ผมว่า37แล้วมั้ง
ก็ละอ่อนก็ละอ่อนไปนะ
เราก็ไป37 คือถึงแม้เขาไม่พูดเนี่ยแต่ว่าในบริบทการวิเคราะห์เนี่ยผมคิดว่ามีเรื่องต่างประเทศเข้ามา
อืม ครับ ใช่เลยชัดเจนเลย
คือมีปัจจัยที่สร้างโดยรัฐบาลเอง
อือหือ
ว่าจะเข้ามาตลาดการเงินขนาดไหน
อือหือ
มีปัจจัยจากต่างประเทศที่ยังดู
อือหือ
ไม่ค่อยแน่นอน
อือหือ
ส่วนทางข้างในเนี่ยเขาก็ดูว่าเอ๊ะมันโตไหมมันก็โตแต่มันอาจจะโตต่ำ
อือหือ
เขาก็วางน้ำหนักไปบอกว่าเอ๊ะมันมีเรื่อง ปัจจัยเชิงโครงสร้างอยู่หรือเปล่า
ครับ
ต้องไปแก้ไอ้เจ้าตัวแบบนั้น
อืม
แต่ถ้าบอกว่าอยากจะกระตุ้นหรืออยากจะช่วยคนเปราะบางเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ทำแบบมุ่งเป้า
มุ่งอ่า
เขารู้สึกเขาไม่ขัดเวลานี้ใน เราเรียกว่าฉันทามติในประเทศไทยเนี่ยถ้ารัฐบาลเนี่ยปรับเรื่องนี้เนี่ย
ครับ อ่าฮะ
เป็นมุ่งเป้าเนี่ยผมคิดว่า
อ่าฮะ คน
ไม่ค่อยมีใครขัด
ใช่ไม่ค้านเห็นด้วยเห็นด้วยอืม
ไม่ค้านแล้วก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมที่ครัวเรือนมันขึ้นอาจจะเป็นว่าตอนโควิดเนี่ยถูกกระทบ
อืม อืมใช่
แล้วถึงแม้ช่วยก็อาจจะช่วยยังไม่พอ
อืม
อันนี้เนี่ยอธิบายได้
อืม
แล้ว
อืม
มาตรการเรื่องนี้ความจริง ถ้ารัฐบาลจะปรับ
อืม
หรือจะถอยจากก้าวเนี่ย
อืม
ผมว่าสังคมไทยไม่ถึงกับจะไปว่าหรืออะไรต่างๆนะฮะกลับจะอาจจะมองไปในทางดีด้วยซ้ำไปว่าเป็นผู้ใหญ่
ใช่อืม ครับอืม อืม ครับอืมอืม
คือฟังความเห็นแล้วเอามาปรับ
อืม